นักวิทยาศาสตร์เชื้อสายจีนในสหรัฐนะครับออกมาบ่นว่ายุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับการปฏิวัติวัฒนธรรมในเวอร์ชั่นของสหรัฐอเมริกา ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ปัญญาชนทั้งหลายเนี่ยอยู่ยากขึ้นเยอะเลยครับคำว่าปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับคนไทยหลายคนจะคุ้นๆนั่นคือช่วงปี 1966 ถึง 1976 เมื่อรัฐบาลจีนในยุคของเหมาเจ๋อตงนะครับเคยเปิดศึกกับปัญญาชน ปิดโรงเรียนขับไล่ครูอาจารย์ จนจีนเนี่ยสูญเสียคนรุ่นใหม่ นักวิทยาศาสตร์ไปทั้งทศวรรษเลยครับ วันนี้นะครับนักวิจัยเชื้อสายจีนจำนวนมากเลยที่ใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานอยู่ในสหรัฐอเมริกาบอกว่าบรรยากาศมันคุ้นๆเลยฮะเหมือนเมื่อ 40-50 ปีก่อนสมัยปฏิวัติวัฒนธรรมในเมืองจีนเลยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของทรัมป์มีการเปิดโครงการตรวจสอบนักวิจัย ราวกับว่าอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ หลายคนนะครับถูกเพ่งเล็งแล้วก็ตัดงบวิจัย เพียงเพราะว่าหน้าตาเหมือนคนจีน หรือว่ามีเชื้อสายจีน ขณะเดียวกันนะครับทรัมป์ก็ยังตัดงบวิจัยครั้งใหญ่หลายโครงการ แม้แต่ด้านอวกาศอย่างนาซาก็ยังโดนตัดงบด้วยนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ถูกเลิกจ้างหลายพันคน รัฐบาลอ้างว่าเพื่อต้องการลดความสิ้นเปลือง แต่ในสายตาคนวงในบอกว่ามันคือการทำลายคุณค่าของวิทยาศาสตร์ แรงกดดันนี้นะครับเป็นการผลักดันทำให้มันสมองส่วนหนึ่งเนี่ยเดินทางกลับประเทศจีนทำให้จีนกลายเป็นที่พึ่งใหม่มีทุนวิจัยค่อนข้างจะมั่นคง มีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมมากๆนะครับและรัฐบาลจีนก็ให้โอกาสนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้กลับไปร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีกว่า หากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไปนะครับอเมริกาอาจจะสูญเสียไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่จะสูญเสียจิตวิญญาณแห่งวิทยาศาสตร์ ที่เคยทำให้ตนนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ เรื่องนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ไทยคำจีนคำเล่าเรื่องจีนในภาษาเข้าใจง่าย